5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่อง KunCoffeeMay นะคะเย้วันนี้ก็เป็นไม่เชิงว่า vlog จะเป็นความน่ารักของนุ้งแฟระหว่างรอ พ่อกับแม่กลับมานะคะ มาดูกันดีกว่าว่านุ้งแฟจะมี react ยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ น้องครับ โอ้ <laughs> ดูหนูรอแม่เหรอฮะ เมื่อไหร่แม่จะมานะ ดูมีความโวยวายด้วย ขี้โวยวายอะเราอะโอ้รอพ่อกับแม่ก่อน นี่ เอ๊ะ อะไรน่ะ โอ้หิวแล้ว หิวหิวโอ้หาว <laughs> อะไรเนี่ย เมื่อไหร่แม่จะมานะหืมรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด แม่จะมาแม่จะมาเมื่อไหร่ รู้นะว่าคิดถึงกันน่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ